วันนี้นะครับผม Among Us โหมดใหม่นะครับเป็นโหมดคุณตำรวจ ซึ่งคุณตำรวจนั้นมีหน้าที่ในการจับฆาตกร โดยการที่จะต้องฆ่าฆาตกรให้ได้ฆ่าฆาตกรได้ฆาตกรจะตาย แต่ถ้าเขาฆ่าผิดคนไปฆ่าคนบริสุทธิ์กรรมนั้นจะตื่นตามสนองนะเขาก็จะตายเอง เป็นคนดีอะแล้วผมจะต้องอยู่กับใครอะ ไอเคเหรอ ไข่หวานเหรอ ไอเคอยู่นิ่งๆทุกคนไอเคมีสิทธิ์เป็นนะกันตัวเองก่อนนะผมไม่อยากตายอะ ผมอุตส่าห์ได้เป็นตำรวจแล้วอะ เขาอยู่หัวยานกันเยอะๆเลย ใจเลย เคเป็นทุกคนคิดว่านะ เชื่อผมว่าเคเป็นทุกคน เชื่อผมได้ว่าเคเป็น คนดูกล้องไหมไม่มี อีกคนหนึ่งอะใครประเด็นมาว่าจะไว้ใจได้ปะ กล้องเหรอ กล้องพี่อย่านะ อย่าเอ้ยเคมาเคมาเคมา ยัง เฮ้ย
ลุงไข่เดินผ่านไปครับผม
ฟอง
จริงๆ เมื่อกี้ลุงไข่เดินออกจากห้องแอดมิน
กูยังไม่ตาย
ใช่ครับผมเดินออกจากห้องแอดมินครับเพราะผมดูแอดมินอยู่
แล้วศพอยู่ตรงลุงไข่เลย
ฟ้องค่าเองนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมอยู่ในห้องแอดมินแค่คนเดียว
แล้วทำไมฟองไม่โหวตศพอ่ะฟองเจอพี่แล้วฟองก็เดินลงไปโหวตศพ
ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ
ฟองเพิ่งลงมาแล้วมันขึ้นเป็นปุ่ม report
โอเคผมได้ฆาตกร2คนแล้วทุกคน
ตอนไฟเปิดอ่ะ
ฟองหิวกับดับเบิลเค
ถ้าบอกว่าเพิ่งตายอ่ะผมมาอยู่ตรงห้องไฟแล้วครับซึ่ง
ส
ในห้องไฟมีมาร์กกับมีกล้องอยู่
รุปมีไข่หวานมีผมน่าสงสัยมากแล้วก็มีฟองหิวนะ3คนโอเคไหม
ใครเป็นตำรวจ
น่าจะตายแล้วเปล่า
ไม่ตายมารอบนี้ขอปักลุงไข่กับฟองหิวไว้ก่อนแล้วกันนะ
พ่อบ้านด้วยพ่อบ้านด้วยพ่อบ้านอยู่ตรงนั้นอ่ะเคฟองหิวไข่หวานทุกคน3คนนี้แหละ
เออ
แต่ว่าเคยังไม่กล้าเสี่ยงเอาไข่หวานกับฟองหิวไปก่อนผมมั่นใจจูลี่แล้วกันนะ มั่นใจมากเลยว่าเคฟองหิวไข่หวานต้องมีคนเป็นสักคนหนึ่ง โอเค สเวต3ฟองหิว ฟองหิวเดิน ไข่หวานเดินตามฟองหิวเลยอะ ดับเบิลเค กล้องกระพริบอยู่ เฮ้ย ไอเคโดดท่อไอเคโดดท่อ เจอเคที่ไหนปาดที่นั่น เจอเคที่ไหนปาดที่นั่น ไอเคโดดท่อ และยังอยู่ในห้องนี้อยู่นะ
A few moments later.
เป็นตำรวจ จะฆ่ากูเหรอจะโดดมาฆ่ากูเหรอไอ้เคจะโดดมาฆ่ากูเหรอ โคตรสะใจ จะโดดมาฆ่ากูเหรอไอ้เค จะโดดมาฆ่ากูเหรอจะโดดมาฆ่ากูเหรอไอ้เค
ว่าแล้วมันหายไปนานมาก
ผมตัดให้นะผมตัดไข่หวานกับฟองหิวเขาเดินตามกันตลอดเวลาเลย
พ่อบ้านอยู่ในสายตาด้วยเกียรติแห่งรปภผมคือผู้รักษาความปลอดภัยที่ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดครับผมพ่อบ้านอยู่ในสายตา ปาร์คไปกับพี่จูลี่ลุงไข่หวานไปกับฟองหิวเหลือเพียงคนเดียวที่หายไปครับผมแล้วเคตายนานครับผม
เหลือพี่ก้อง
เดี๋ยวตายเพราะกูเนี่ยแหละ
พี่แกตายนานมากแล้วลุงไข่คืออยู่กับหนูตลอดแล้วลุงไข่วิ่งตามหนักมากคือขนาดไฟดับแบบคิดว่าหลบลุงไข่ได้แล้วลุงไข่ยังแบบเดินตามจากห้องกล้องมาได้อีกอ่ะ
ใครมีสแกนอะไรยังไงไหมอ่ะแบบทุบกันหน่อยไหมอ่ะ
อันนี้ศพอยู่ไหนอ่ะ
ศพอยู่ในห้องแอดมิล
ไม่พี่โจกับไอ้ดำแค่นั้นพี่โจอ่ะอยู่เยอะกว่าไอ้ดำ
ใช่ผมอยู่ในกล้องแบบเกือบตลอดเวลาเลยอ่ะ ผมกำลังสืบผมกำลังเป็นสายลับสืบราชการลับไม่มีใครรู้ว่าผมเป็นสายลับ007อยู่ตอนนี้ไม่มีใครเห็นว่าผมเป็นตำรวจผมคือสายลับยังไงล่ะ ผมจัดไปแล้วฆาตกรหนึ่งศพ คนหนึ่งผมยังไม่กล้าเสี่ยงว่าจะเป็นฆาตกรไข่หวานกับไอเนี่ยผมไม่กล้าเสี่ยงอ่ะถ้าใครวิ่งใส่ผมผมจะปาดคนนั้นคืนเลยนะถ้าฟองหิววิ่งใส่ผมผมจะปาดคืนไข่หวานวิ่งใส่ผมก็จะปาดคืนลองเสี่ยงดูกัน เราเป็นสายลับ ฟองหิว วิ่งออกมาจากไข่หวานไม่ใช่ โอเคตอนนี้ฟองหิวกับไข่หวานไม่ได้อยู่ด้วยกันละ ดูกล้องก่อนแล้วกันนะแล้วผมจะ ขอดูกล้องใส่ว่าใครเป็น ผมกับจูลี่อยู่ด้วยกัน ฟองหิววิ่งเข้านี่มา ผมกดผิดผมกดผิด
ว่าบอกว่าฆ่าตัวตายแน่เลยว่ะ
ผมกดผิด โอ้โห ผมกดผิด
คือ
เอาสายลับกูตายแล้ว
ไม่ใช่
ใครเป็นตำรวจใครจะเป็นตำรวจตำรวจยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเจริญเจริญนะโยมนะ
รีบทำ quest เลยครับเสร็จแล้วครับนิดเดียวครับ
กูเสร็จนานแล้วโว้ย
โอ้โห ผมรู้อยู่แล้วเว้ยว่าฟองหิวเป็นเว้ย คิดว่าเขาจะมุดท่อมาฆ่าผม ผมก็เลยไปดักฆ่าตรงท่อโอ้โหจูลี่มาขวางทางแต่ไม่เป็นไรฮะในสุดท้ายที่สุดนะผมก็ลอยไปทำ quest แล้วก็ทำให้ยานลำนี้ปลอดภัยสายลับ007ฮ่าฮ่าฮ่า
ฝากกดไลค์กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย